ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ตื่นขึ้นมาฝันเห็นขวดแก้ว วางเรียงราย หรือขวดใส่น้ำเต็มเกือบทุกขวด เพิ่นว่า จะได้รับข่าวดีหรือ ลาภยศทางไกล ถ้าเห็นขวดเปล่า เพิ่นว่า สิถูกหลอกลวง หรือว่าถูกขโมยทรัพย์สิน ก็เป็นไปได้ ถ้าฝันเห็นขวดแตกกระจาย อาจจะเกิดเรื่องทะเลาะวิวาท ขึ้นก็เป็นไปได้ เลขนำโชค 22 28 23 26 87 83 89 86